สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตอบคำถามนะครับ ปัญหาโลกแตกนะครับ ก่อนที่จะไปใช้หรือว่าไปเปลี่ยนหม้อน้ำนะ บางคนก็ถามมาว่า แบบหนาหรือแบบบางนะครับ ดีกว่ากันนะครับฟังดีๆนะครับ ไม่เกี่ยวนะ หนาบางไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวอยู่ที่ร่องระบายนะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมี2ร่อง ฝั่งขวาเนี่ย มันจะมี3ร่องนะครับ ก็หนาบางไม่เกี่ยวนะ หนานี่คือวัดจากซ้ายไปขวานะ มาดูภาพเอานะครับ ถ้าหนาแล้วมีร่องเดียว ก็เป็น นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึง ถ้าหนามีร่องระบายเขาเรียกว่าหลอดระบายความร้อนนะ หลอดวิ่งน้ำไม่ใช่ระบายความร้อน หลอดที่วิ่งน้ำ วิ่งน้ำไประบายอย่างผมอธิบายให้ดูว่ามันวิ่งไปยังไงนะครับ ต้องเข้าใจหลักการของหม้อน้ำก่อนนะครับ หลอดวิ่งน้ำคือนี่แหละครับ ที่ว่าเป็นร่องๆเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมีสองร่องใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งมี3ร่องนะ เดี๋ยวผมไปอธิบายเข้าใจก่อนว่าร่องน้ำเป็นยังไง ร่องน้ำก็จะมีร่องเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าหนาเกินนะ แล้วมีร่องเดียวอย่างเงี้ย ก็ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ รถยุคเก่าๆจะมีนะครับ รุ่นเก่าเลยนะครับ จะมีร่องเดียวนะทุกรุ่นเลย รุ่นเก่า รุ่นแบบพวก อะไรล่ะ พวกยุค90อ่ะนะครับ หม้อน้ำอ่ะ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ มีข้อเสียนะ ถ้าหนาแล้วไม่มีหลอดเพิ่มให้เนี่ย มันก็ ผลที่ตามมาก็คือความร้อน ฮีทฝาโก่งได้เลย น้ำร้อนเนี่ยนะครับ เวลาหม้อน้ำร้อนเนี่ย หรือว่าแห้งแล้วเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยแห้ง น้ำในหม้อน้ำแห้งแล้วเนี่ย ความฮีทไม่ขึ้นนะ อย่าเข้าใจผิดว่าเกที่ว่าวัดความร้อน จะขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำ ได้แห้งไปแล้ว เกวัดความร้อนจะไม่ขึ้น ให้ท่านไปตรวจเช็คให้ดีนะครับ ว่ามีที่หม้อพักอะ ว่ามีน้ำหรือเปล่าก่อนเดินทางนะครับ อะไรประมาณนี้ นี่คือร่องนะ นี่คือร่องน้ำนะ ถ้าเกิดหนามีร่องน้ำ ไม่มาก ไม่สามารถระบายความร้อนได้ไวเลยนะครับ พระเอกคือร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำที่ผมบอกป่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีก นี่นะครับ นี่คือ หม้อน้ำรถ10ล้อนะ ก็ หนามากนะ ไม่รู้ว่ากี่นิ้ว 3 นิ้วอ่ะ จะมีร่องทั้งหมด4ร่องนะครับ เพื่ออะไร เพื่อวิ่งน้ำแล้วก็ไประบายที่แผงรังผึ้ง เขาเรียกว่า ผมเรียกแผงรังผึ้งให้เข้าใจง่ายๆกันแล้วกัน ไม่ต้องไปศัพท์ภาษาอังกฤษหรอกครับนะ เป็นร่องนะ ก็มองดูว่า1 2 3 4 แถวเลยนะ ก็ประมาณนี้ก็ เป็นร่องวิ่งน้ำ สำหรับรถยนต์เพื่อไประบายไปดูว่ามันระบายยังไงตอนนี้นะครับ ระบายด้วยคีบร้อนนะคีบระบายความร้อนนะร่องเมื่อกี้ร่องแล้วนะ ร่องไอ้วิ่งน้ำ เขาเรียกว่าหลอดนั่นแหละนะหลอดวิ่งน้ำ แล้วก็ มันจะมีพระเอกตัวนี้คือแผงรังผึ้งนะครับที่เหมือน ฟันเลื่อยเนี่ยนะครับช่วยระบายความร้อนอีกทีนึง ดึงความร้อนจากหลอดมา ให้ผ่านลม ลมเวลาเราสตาร์ทเครื่องไม่ว่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้าหรือว่า พัดลมอะไรนะพัดลมจากหน้าเครื่องนะ ก็ช่วยระบายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่าแผงนะก็นี่มีตัวช่วยหลอดระบายแผงระบายนี้ เพื่อดึงความร้อนออกมาจากหลอดนะครับ เพื่อให้ระบายได้ดีขึ้น หลอดนี้อย่าให้ล่มนะครับอย่าให้มันล่มหรือว่าไปเข้าคาแคนเนี่ยฉีดหรือว่าเราไปทำฉีด ตามรถสิบล้อหรือว่าแมลง เข้าไปตันก็ต้องดูช่วยแคะด้วยนะครับ เนี่ยนะดูตามคลิปเลยนะ ช่วยเอาไขควงแคะให้มันคีบให้มันเหมือนเดิมนะ คีบให้มันตรงแล้วลมมันก็จะผ่านได้ดีแล้วก็จะระบายได้ดีนะครับ ก็พยายามอย่าให้มันล่มนะครับ เพราะว่าถ้าคีบนี้ล่มแล้วเนี่ยคีบรังผึ้งเนี่ยล่มแล้ว ก็มันจะมาระบายความร้อนไม่ดีอาการตามมาคือความร้อนนะครับนะ หลอดไม่ได้มีหน้าที่ระบายนะที่ผมบอกนะ ไม่ได้มีหน้าที่ระบายความร้อนนะเข้าใจการทำงานนะ เป็นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำ มาหาอะไรรังผึ้งนี่แหละนะครับรังผึ้งที่เป็นหยักๆๆๆนี่ครับ นะเป็นหยักๆเพื่อระบายความร้อนด้วยลม นะครับ ที่เราวิ่งรถแล้วก็พัดลมหน้าเครื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ เพื่อดึงความร้อนจากหลอดนะครับลำเลียงกันมาไปประมาณนี้มันก็มีการทำงานของมันนะเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังแบบหนาหรือแบบบางนะครับ ก็ท่านใดที่ว่าจะไปซื้อหรือว่าจะไปเปลี่ยนใหม่หรือเป็นของซิ่งของแต่งอะไรแล้วแต่นะครับ ก็ความหนาของหม้อน้ำไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่ร่องแล้วก็ ร่องหลอดนะครับ หลอดว่ามีพอไหมนะ ถ้าว่า หม้อน้ำหนาแล้วร่องมีร่องเดียวเนี่ย ก็คือจบที่ผมเอานำคลิปไปบอกนะ นี่นะครับที่ว่าแบบหนาแล้วมีร่องเดียวอย่างเงี้ย ก็คงพังนะครับ พังก็ดูเอานะครับก็เรื่องหม้อน้ำอย่างผมก็คุยให้เข้าใจกันเลยก็แล้วกัน บอกว่าอย่าไปเติมน้ำน้ำเปล่าน้ำดื่มเนี่ยเติมได้นะครับแต่ต้องมีระยะเปลี่ยน ด้วย นะครับฟังดีๆนะครับเรื่องหม้อน้ำเนี่ยนะ อย่าไปเอาน้ำคลองน้ำสระเนี่ยเติมตามที่คลิปเขาบอกโอ้โหพังนะครับ มันอาการแรกเลยนะพวกเศษสนิมมันก็จะไปติดหลอดที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ติดหลอดตอนนี้น้ำมันก็เข้าไประบายไม่ได้ตอนนี้ เป็นยังไงตอนนี้ ฮีท เครื่องร้อน ไอ้ฝาโก่งนี่มาแล้วนะครับนะ ถามว่าล้างคุ้มไหมนะครับ สำหรับผมแนะนำทุกคนนะ ไม่ให้ล้างหรอกนะ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วครับ ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ ไม่ควรล้างด้วย ล้างเท่าไหร่เท่าไหร่ ซื้อใหม่ก็บางรุ่นนะอย่างอีซู ก็ซื้อใหม่เบิกไอ้นี่เลย เบิกศูนย์ ซื้อจากร้านข้างนอกนะ แต่เบิกศูนย์ก็คำว่าตีพิษนั่นแหละ ก็ซื้อมา 1,800 นะ ซื้อใหม่เลยนะครับ แต่ค่าล้างนี่ไม่รู้นะ บางร้านก็เอา 1,000 500 ก็มีนะ แต่นี้เขาไม่ล้างกันแล้ว มันสมัยเก่านะครับ เอามาล้างก็ซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ดีกว่า สรุปแล้วนะครับ ก็ VS กันเลยนะครับ ก็แบบหนาแบบบางไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเลย นะ มันเกี่ยวอยู่ที่หลอดนะ ก็ควรเลือกซื้อนะครับ ถามว่าจะดูได้ไหมหลอดดูได้ไหม แต่สมัยใหม่มีถึง2ถึง3แล้วนะครับ นะมีเต็มที่ก็2หลอดยาวนะ2หลอดยาว2หลอดสั้น3หลอดแคบอะไรประมาณนี้ นะครับสมัยใหม่ก็เป็น2หลอดและ3หลอดแล้ว ไม่มีหลอดเดียวนะครับ ไม่มีหลอดเดียว ไม่มีร่องเดียวไม่ร่องเดียวแบบเนี้ยที่ผมค้างภาพไว้เนี่ย ไม่มีแล้ว จะเป็น2หลอดแล้วนะ ไอ้ภาพนี้เบลอๆนะภาพไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรนะครับ ก็เนี่ยครับมันมี2หลอดยาวกับ2หลอดสั้นที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแต่รถไอ้หม้อน้ำซิ่งอ่ะเขาจะเป็น2หลอดยาวเขาจะทำมาผลิตมาให้เลย สร้างแล้วแต่สำนักที่เขาทำให้ แต่ส่วนมากจะเป็น2หลอดยาวนะครับ ให้เลือกซื้อเอากันแล้วกัน ว่าจะเอาแบบซิ่งหรือแบบโรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ อยู่ที่หลอดระบายแล้วก็ความใหญ่ความหนาไม่เกี่ยวนะจะไปเกี่ยวที่หลอดระบายที่ผมบอกไว้ไงนะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นบทสนทนาเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ